สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่เขียงเนื้อนะครับเนื้อวัวสดนะครับหนุ่มเนื้อวัวสดนะครับ
หากิน
เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับมาเปิดใหม่นะครับได้ประมาณสัก หนึ่งเดือนนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับตรงก่อนถึง
ถ้าสิไปหาเขาค่อยหาหนูเห็น
สี่แยกโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับถ้ามาจาก
บ่ส่วนหลายเขาบ่เฮ็ดแบบนี้
จัง
ส้มปล่อยน้อยนะครับนี่ครับเส้นทาง
เขาเอาไปเฮ็ดเป็นหัวใจเป็นก้อนขาย
ส้มปล่อยน้อยโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ
อ่า
แต่อ้ายเลาอยากให้ได้ซุคนก็เลยเอามาสับ
นี่เป็นเขียงเนื้อนะครับนี่ อ่า
ดีดีดี
มาดูวันนี้มาซื้อเนื้อเศษนะครับนี่
ที่ได้แบบว่าอันนี้หลาย
เนื้อเศษ
ค่ะ
วันนี้แม่ค้าให้ออกแต่เนื้อนะครับไม่ได้ให้ออกหน้านะครับเพราะว่าแม่ค้าเขินนะครับเป็นบกล้านะครับ มึงที่เนื้อเศษเพิ่นงามเลยครับมือนี้ มีสุมือเนาะหนูเนาะ
ค่ะ มีซุมื้อ
เออมีทุกวันนะครับ เนื้อสดอุ้ยเนื้องามแห้ง
เนี่ยสวยไหมดูดิ
อันนี้ อันนี้โลเท่าไหร่
เนื้อมันสวยด้วยนี่
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
เลือก
ร้อยห้าสิบจ้ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบด้วยครับเนื้อเศษนะครับ โอ้เพิ่นเปิดใหม่ได้ครับด้นบันไดละเปิดนี่
กำลังสิเข้าเดือนหนึ่งจ้ะ
ประมาณเข้าเดือนหนึ่งแต่เนื้อเพิ่นสดดีๆครับเบิ่งด้วยครับร้อยห้าสิบราคาเบาๆเลย เศษเนื้อ
นะให้เลือกได้ด้วย
เอาไปต้มแล้วก็เพิ่นให้เลือกได้น้ำนะครับปูนเลยทั้งหลังทั้งทั้งหน้ากับมินี่จุจุนี่
อยากได้ช่วงไหน
จุก็
ทำให้ด้วย
อ่า
นะ
ทำให้ด้วยสั่งซอยเพิ่นก็ซอยผมมาซื้อเป็นเทื่อที่สองแล้วครับอุดหนุนเพิ่นนะครับ
อันไหนใส่มันนะเพิ่นเอาไหนเนี่ย นี่บอก
โพธิ์ศรีสุวรรณมีเขียงเนื้อแล้วนะครับแต่ก่อนไม่มีเนื้อเด้อัน
อันนี้ปอด
เอาปอดไหม
นี้เป็น ปอดเก้าปอดปอดเก้าผสมผสานปอดได้แสบ เบิ่งนี่แหละครับเหลือเท่านี้บ่หนู
แม่นจ้ะ เหลือส่ำนี้
โอ้เหลือเท่านี้นะครับ
อืม
นี่นะครับบรรยากาศแล้วก็เพิ่นมีเนื้อเนื้อดีน้ำนอนเนื้อจุเนื้อเนื้อมีเนื้อยังไงครับ
มีเนื้อ เนื้อจุ เนื้อก้อย แล้วก็เนื้อย่าง
เนื้อย่างมันนี่
แล้วก็เนื้อเศษ
พวกพิเศษมันก็มีมาพวกเนื้อไอ้พวกเสือร้องไห้ยังมีบ่
มีจ้ะ
แต่ว่าต้องสั่งเนาะ
จ้ะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัด
มีจำนวนจำกัดโอ้สดใหม่ทุกวัน
ค่ะ
โอ้โปรโมทให้พี่น้องโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับนี่ให้
โปรโมทนะครับนี่
ให้ได้เห็นเนื้อนะครับให้ได้เห็นเอ่อ
ตัวนี้ใส่มัน
มองซื้อเนื้อเนาะนี่แหละครับมาอยู่ไกลบ้านเนาะนี่มีหนังนะครับหนังขายยังในมัดละเท่าไหร่ครับนี่
มัดละซาวบาทจ้ะ
มัดละยี่สิบนะครับหนัง อืม อ่า โอ้ยลมแห้งครับมื้อนี้ลมลมแรงลมแรงครับเฟื่องกำลังซื้อนะครับ คุณครับเพิ่นกำลังเสือกัน ลูกค้า ลูกค้ามาแล้ว อืม
เจสซี่กเอาเนาะ
เอาเอาเอาแซ่บด้วยนั่นเหมือนมันมันนะ
ใส่
ต้องเอาเนื้อมันนำด้วยเชิญเลยครับเชิญเลยลูกค้าเพิ่นมาซื้อ
จ้ะ
อ่าอยากเด็ด
อืมเออลูกค้าเพิ่นมาซื้อเนื้อครับเห็นบอกขายดีนะครับนี่
จ้ะเลือก
วันต่อวันนะครับนี่โอ้
อยาก
ขออนุญาตถ่ายคลิปนี้ด้วยครับ ถ่ายถ่ายไปลงโปรโมทร้านให้เพิ่น ครับปรับเป็นเป็นยูทูบ ครับโอ้ย
หนูบอกแม่เอาหลายหลาย
เพิ่นใจดีเลยครับเพิ่นให้เลือกเองเลยแล้วก็เนื้อสด สดดี มันซื้อเทียนละครับแม่ครับ
หมู่บ้านก็มาหมู่บ้านซื้อไปสอง
โอ้
ลูกค้าประจำ
กิโล
โอ้สองกิโลลูกค้าประจำหลายเนาะ
ที่กันเป็นไง
ดีแล้วเกียงเนื้อมีเออมีโพซีครับ สดใหม่กันอยากได้ก้อยอยากได้ลาบนี่มาแต่เช้ามาแต่จังโมงหนูครับเปิดจังโมง
ตีห้าถึงหกโมงแลงจ้ะ
ตีห้าถึงหกโมงเย็นนะครับโอ้มีตลอดนะครับเนื้อบ้านเฮานะครับ บรรยากาศเขียงเนื้อนะครับ นี่นะครับ
นี่มันเกิดหน่อย
จะมีป้ายบอกนะครับนี่ป้ายบอกว่า
เขาเอิ้น อ๋อมันอยู่ที่อยู่ในคันแทนาในกระเพาะมันน่ะจ้ะ
เนื้อวัวสดนะครับนี่มาจากส้มป่อยนะครับอันนี้ ไป
กรึบๆจ้ะ
แยกโพธิ์ศรีสุวรรณไปรัตนบุรีนะครับทางนี้นะครับนี่
กินยังวะ
เนื้ออยู่ตรงนี้นะครับมีป้ายแบบนี้บอกนะครับ
เกินหรือเปล่า
อ่า
หนูสั่ง
นี่นะครับ เนื้อวัวสดร้านนี้เลยนะครับเอาเน้นเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ห้านะครับสั่งจองได้นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา แนะนำบอกต่อพี่น้องโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับที่อยู่สถานที่ตรงนี้หรือว่าใครที่ผ่านไปรัตนบุรีก็มาแวะเวียนอุดหนุนกันได้นะครับ
มื้อนี้มีอยู่จ้ะ
ก็มีนะ ที่ต้องมี บ่มีเลยเนาะ
โอ้ในบ่มีจ้ะ
สดใหม่ เมืองที่ลูกค้าเป็นเหลือเก่า
อ๋อตับจ้ะเป็นพวงตับมัน
เออตับเก้าเดือเผือก
ใช้ตับที่ว่าแบบนี้ไทยเป็น
ได้ได้ได้
ตับไข่หลัง
นี่นี่พ่วงที่กระแซบนะพ่วงกระจับนะนั่นนั่นละเออนั่นละนั่นละนั่นกระแซบ เออ เป็นโบราณต้ม ไข่หลังบ่มักบ่ครับไข่หลัง อืม ปอดก็มีโอ้เนื้อมันสุดๆเลยนะครับ นะครับมี แม่ค้าวัยรุ่นนะครับมาคอยบริการนะครับ นี่ นี่ร้อยหนึ่งเพิ่นสร้างจู้เพิ่นก็ได้เนาะ
ได้จ้ะ
นี่ร้อยหนึ่งนะครับนี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ อืม โน่
สองร้อยบาท
กิโลเป็นมาตรฐานเนาะ สุดยอดสุดยอดนะครับ
กันแบบนี้แหละ
เพื่อนให้เพียนำได้คำนี้โอ้เพียเพิ่นคนขนาดเลยดูเพียนะครับนี่ เพียเพิ่นคนที่คักเลยโอ้เพียแท้เลย แน่นอนดีครับ
อันไหนจ้ะแม่
อืม
แบบหมู่บ้านเบิดเลยจ้ะ
โอ้เนื้อดีดี เนื้อมันสดได้ฟิวจูเลยครับนี่
เดี๋ยวกัน เนื้อลายเลย
สามร้อย
อืมเอาแล้วบ่พอแล้วบ่
อ่ะตั้งทุกคนถึงสองโลยัง
สองโล
แล้วเอาเนื้อดีอีกสองร้อย
สองโลละจ้ะสามร้อยบาท
สามร้อยบาทนะครับเอาเนื้อดีอีกเนื้อดีอีกนะจ๊ะ
ใส่ไปเลยจ้ะ จ้ะ
สองร้อยบาท
เนื้อดีสองร้อย
โอ้เนื้อสะโพกดีซอยจูได้บ่ตัวนี้
เนื้อ ได้จ้ะเนื้อตัวนี้เองเนี่ย
ว่าโอ้เนื้อตรงนี้เนื้อขานะครับเนื้อส่วนขานะครับเนื้อส่วนขาโอ้งาม
จ้ะ
นี่นะครับ โอ้ยออนซ่อนเนื้อ <laughs> เออ เอาละครับ เราได้
เออมันรุนกัน
ขายตีห้าถึงหกโมงเย็นนะครับมาอุดหนุนกันมาอุดหนุนกันนะครับ เกี่ยวเขาไม่เมื่อยกับมาแวะมานะครับก้อย ซอยแซเนื้อจุได้เลยครับ อ่าวันนี้ซื้อไปให้แม่ยายหมอนนะครับ แล้วเขาแล้วน้ำก็จะต้มไปทำบุญนะครับ
เอาเครื่องในนำนะจ๊ะ
วันนี้
มี
ก็ได้มาแนะนำร้านเนื้อ
มีตับมี อันนี้
ย่านโพธิ์ศรีสุวรรณน้ำนอพี่น้องบ้านเฮาก็ได้คงได้เห็นว่าเพิ่นขายเนื้ออยู่หม่องนี้ราคากะ
จ้ะเครื่องใน ของซอยจุ
ประมาณนี้แหละครับเนื้อเศษก็ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
นะครับเนื้อเนื้อที่ร้อยโลเท่าไหร่ครับ
เออ
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบนะครับเออลืมถาม
มันมันผสมกันได้เลยมั้ย
ได้จ้ะ
ลืมถามให้ท่านผู้ชมเนาะเป็นเนื้อขาแล้วก็เนื้อหยังที่ว่าผสมกัน
นะคะกับพวกอันเครื่องในจ้ะ
อ๋อเครื่องในผสมกันได้นะครับ
ให้เพื่อนผสมให้กัน
เออเพิ่นให้เลือกตัวเลือกเครื่องในอยู่บ่
ก็เอาผสมวะ
ผสมก็ได้เนื้อล้วนก็ได้จ้ะ
เอาแต่เนื้อดิ
อ่ะ
เอา
เป็นบอกกับเธออย่าไปซอยตัว
พอ พอยี่ดมแล้วสิซอยบ่
เขากินออกมามันถูกบ่
เออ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  ซอยจูก็ต้องซอยสุกเด้
<laughs> ซอยดิบตัวจังแซ่บ
นานเพิ่นว่าได้ไหมค่ะเพิ่นว่า
นี่บ่เนี่ย มันกินกับเลือดกินกับน้ำจิ้ม
อืม กินกับน้ำจิ้มขมก็ได้ตัวน้อยนึงนะเอาเอาตับไปหน่อยนึงก็ได้หนู
จ้ะ
ตับไปหน่อยนึง
น้อยหนึ่ง
ครับกันให้หน้าหน่อยนึงเออน้อยเดียวน้อยเดียว มันหาพอเพิ่นอยากกินนะ
นี่คือมันตับเนื้อบ่เนี่ย
ให้ ตับเออเออประมาณนั้นละเออ นะครับกันแท่หน้าเป็นบอลนี่
แม่นจ้ะคันแท้หน้าหน่อย
ครับ
นี่ก็มี
ร้อยสองร้อยเก้าสิบถ้าเนื้อดีนะครับถ้าเนื้อเศษร้อยห้าสิบ
ให้เพื่อนให้เอาสองร้อย
ครับตอนนั้นเป็นสองร้อยซื้อเนื้อดีสองร้อยแล้วก็ซื้อเนื้อเศษสามร้อยวันนี้เรามาซื้อห้าร้อยบาทนะครับก็ได้หลายอยู่ครับได้หลายของเพื่อนอยู่เด้อนะครับอ่ะแนะนำบอกต่อนะครับ พี่น้องย่านโพธิ์ศรีสุวรรณหนุ่มเนื้อวัวสดนะครับก็มา
ขอหน่อย ดีเรียดเพี้ย
แล้วก็ลองมาแวะกันได้นะครับขาย ราคาบ้านเฮานี่แหละครับผมขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ